สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตมาแจ้งให้ทราบเนี่ยนะครับเผื่อบางท่านเนี่ยนะฮะสนใจที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงแบบราคาสบายกระเป๋าเนี่ยนะครับ
Okay.
กลับมาอีกแล้วเนี่ยนะครับกับ Chris English Online Course of the Month เดือนกรกฎาคมอย่าลืมนะครับผมก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษมา 20 กว่าปีในประเทศไทย 3C ที่ครูสอนภาษาอังกฤษจะทำได้นะครับก็จะเป็นคลิปกับเพจกับช่อง YouTube ต่างๆ กับเพจ Facebook แต่ที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นคลิปสนุกง่ายใช้ได้จริงแบบฟรีที่คุณสามารถหยิบไปใช้ แต่อีก 1 C ก็คืออะไรครับ
Okay.
มีคอร์สกับมีคลาสซึ่งทุกวันนี้เราก็มีคลาสออนไลน์ทุก ๆ เดือนเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามีนักเรียนจำนวนเยอะเลยนะครับที่เข้ามาเรียนแล้วก็สนุกแล้วก็กลายเป็นแฟนคลับของเรา ก็สามารถที่จะมาจอยกันได้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นคลาสที่มีชื่อว่า Basic English for Work and Business ครับ คืออยากจะใช้คำว่า Basic เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะลงลึกและยากจนเกินไป 2 คือเราก็คงจะไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดอาชีพ หรืออุตสาหกรรม หรือองค์กรไหนเป็นพิเศษ เพราะสิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่คุณนั้นควรจะต้องรับผิดชอบแล้วไปหากันเอาเอง แต่สิ่งที่พี่น้องชาวไทยขาดกันเยอะมากคือไอ้ social English for work and business ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับที่เราเอาไปใช้นะในการทำงานหรือในการทำธุรกิจ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแบบโซเชียลแบบง่ายขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นศัพท์หรือเป็นภาษาที่ใช้ในการทำงานทำธุรกิจ มันก็เป็นศัพท์หรือภาษาอังกฤษนะฮะวลีสำนวนต่างๆเนี่ยนะครับประโยคที่ผมก็เอาไปใช้ทำงานทำธุรกิจมาก็นะครับ 20 ปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนครับเราจะเน้นแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงนะครับผมเนี่ยนะฮะซึ่งเหมาะกับนักเรียน beginner กับ intermediate นะครับถ้าคุณยังไม่ถึงระดับ beginner อาจจะเป็นแค่ bikini คือมีติดตัวอยู่นิดๆหน่อยๆเป็น two piece อะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะมาลองเรียนได้เป็นการให้ดูว่านะการใช้ชีวิตนะฮะหรือการว่ายน้ำในฝั่งน้ำลึก หรือการลงทะเลเนี่ยนะฮะมันเหนื่อยแล้วมันเป็นยังไง แล้วคุณค่อยกลับมาว่ายในฝั่งน้ำตื้น ก็คือมีพื้นให้เหยียบนะฮะเราจะได้แบบ <laughs> นะครับแต่สุดท้ายวันหนึ่งคุณก็ต้องอยากจะไปว่ายในฝั่งน้ำลึกดำน้ำได้ แล้วก็ไปออกทะเลได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถ้าสนใจนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเรียนกันทั้งหมด 10 ครั้งนะฮะแต่แถมครั้งแน่นอนนะครับเรียนกันทั้งหมดครั้งละ 2 ชั่วโมง แต่ก็แถมเวลาแถมชั่วโมงกันทุกครั้งเนี่ยนะครับเรียนกันสดใน Facebook Live กลุ่มปิดแล้วก็ใน Zoom ถ้าใครไม่เรียน Zoom กับเรานะครับเราก็จะเอาการบันทึกภาพ Zoom มาแปะไว้ในกลุ่ม Facebook Live ของเรา แล้วเราก็จะมีพวกชีต PDF ต่างๆเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายมาฝากให้คุณทุกๆ สัปดาห์นั่นเองนะครับดังนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อกันมาได้นะครับราคาเท่าไหร่เหลือ
Okay.
999 บาทเองครับครั้งละ 99 บาทแค่นี้เองเนี่ยนะครับแล้วก็ดูได้ตลอดชีวิตจนกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กจะปิด Facebook กันไปเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยในการเรียนภาษาอังกฤษในการทำงานและการทำธุรกิจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแค่คริสก็มาแล้วนะครับ